สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้มีสาระความรู้มาฝากกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ว่าด้วยเรื่องกันย้อนของระบบออนกริดนะครับ คลิปนี้ขอยกตัวอย่างอินเวอร์เตอร์ของโซฟามาเป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งตัวนี้มีระบบ CT กันย้อนสามารถต่อกันย้อนได้นะครับ แต่ประเด็นของคลิปนี้ก็คือสำหรับอินเวอร์เตอร์ออนกริดที่ไม่มีกันย้อน เราจะติดกันย้อนให้มันได้ไหม เราจะเอาไดโอดเนี่ยมาทำเป็น AC กันย้อนได้ไหมนะครับ มีคนคิดอย่างนี้จริงๆ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมเราไม่สามารถเอาไดโอดเนี่ยมาทำเป็นระบบกันย้อนได้ มันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเห็นว่าเอาไดโอดเนี่ยมากันย้อนฝั่ง DC ได้ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะทำเป็นกันย้อนฝั่ง AC ได้เหมือนกัน ซึ่งที่จริงเข้าใจผิดอย่างมหันต์เลย มันไม่ใช่นะครับ ไฟ AC กับ DC เนี่ยพฤติกรรมเนี่ยมันคนละอย่างกันเลยนะครับ ถ้าเอาคำตอบเลยคือไม่ได้ แต่ถ้าจะเอาเหตุผลเดี๋ยวดูคลิปต่อจนจบนะครับ ทีนี้เรามาดูเหตุผลกันว่าทำไมเอาไดโอดมาทำกันย้อนอินเวอร์เตอร์ออนกริดไม่ได้นะครับ มันไม่เหมือนกันนะกันย้อนพวกนี้ มาดูแรงดัน DC ก่อน แรงดัน DC มันจะเป็นการไหลของกระแสทิศทางเดียวนะครับ อันนี้ขั้วบวกก็เป็นขั้วบวกไปเลยวิ่งไปสมมุติมันวิ่งไปทางหน้าอย่างเงี้ย เห็นไหมขั้วบวกวิ่งไปด้านหน้าแบบนี้ ทีนี้มีไดโอดมากั้น ขั้วบวกก็วิ่งไปได้อย่างเดียว แต่วิ่งกลับไม่ได้นะครับ สัญลักษณ์ไดโอดเนี่ยเห็นไหมขั้วบวกมันวิ่งไปได้ มันวิ่งกลับไม่ได้ คนก็เลยคิดไปว่าเนี่ยมันเป็นไดโอดทำหน้าที่กันย้อน ซึ่งที่จริง หน้าที่มันไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นการเรียงกระแสให้เดินไปทางเดียวนะครับ แต่โอเค กันย้อนก็กันย้อนนะ เป็น DC เข้าได้ออกไม่ได้โอเค กันย้อนก็ได้นะครับ ซึ่ง DC เนี่ยมันทำแบบนี้ได้นะครับ ไฟบวกเข้าได้อย่างเดียว ย้อนออกมาไม่ได้นะครับ แบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติของไฟ DC เอาไดโอดมาทำหน้าที่แบบนี้ได้นะครับ แต่ทีนี้กลับกันไฟ AC ล่ะ นี่ดูรูปคลื่นมานะ ไฟ AC รูปคลื่นมันจะเป็นแบบนี้สลับฟันปลาไปเรื่อยๆ เป็น sine wave นะครับ มีทั้งคลื่นบวกคลื่นลบคลื่นบวกคลื่นลบคลื่นบวกคลื่นลบแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆ ถ้าเราเอาไดโอดมากั้นมันจะเป็นยังไง กลายเป็นว่าคลื่นซีกบวกมันหาย สมมุติว่าเราเอาไดโอดมากั้นฝั่งบวกหรือฝั่งลบก็แล้วแต่คลื่นฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะหายเห็นไหมกลายเป็นว่าคลื่นฝั่งบนหาย เหลือแต่ฝั่งล่างคลื่นฝั่งบนหายโดนตัดด้วยไดโอดก็เหลือแต่ฝั่งล่าง กลายเป็นว่าคลื่นมันกลายเป็นแบบนี้แทนที่จะเป็น AC เข้าเครื่องแบบเต็มรูปคลื่นปกติ เราอย่าลืมว่าอินเวอร์เตอร์ออนกริดแบบนี้ทุกรุ่นมันจะต้อง sync เข้ากับรูปคลื่นทั้งองศาเฟสทั้งมุมองศาต่างๆ แล้วก็ทั้ง ความถี่ต่างๆ มันจะต้อง sync เข้ากันเป๊ะๆ on grid ถึงจะสามารถทำงานได้ แต่ถ้าเอาไดโอดมากั้น กลายเป็นว่ารูปคลื่นมันไม่สมบูรณ์ มันเข้าไปซีกเดียวนะครับ ซีกบนมันถูกตัดด้วยไดโอด กลายเป็นว่าเข้าไปซีกเดียวเห็นไหม แบบนี้อินเวอร์เตอร์ on grid จับสัญญาณไม่ได้แน่ๆ sync ไม่ได้แน่ๆมิหนำซ้ำอาจจะทำให้อินเวอร์เตอร์พังด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ารูปคลื่นมันไม่สมบูรณ์นั่นเอง หนักกว่านั้นคือเอาไดโอด bridge มากั้น ไดโอด bridge มากั้น แทนที่จะเข้าเป็นรูปคลื่นแบบนี้ มันดันเข้าเป็น DC ซะแทน เข้าเป็น DC ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะครับอินเวอร์เตอร์ on grid ทุกรุ่นถูกออกแบบมาให้ฝั่ง grid รับเป็นแรงดัน AC นะ ถ้าคุณเอาไดโอด bridge มากั้น AC มันกลายเป็น DC เข้าเครื่องแทนก็จินตนาการดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับบรรลัยการช่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วอย่าหาทำนะครับ ใครที่กำลังคิดอยู่ว่า on grid ตัวเองเนี่ยมันไม่มีกันย้อน เราเอาไดโอดมาทำกันย้อนเหมือน DC ได้ไหมมันไม่ได้นะครับ การทำงานมันคนละอย่างกันเลยนะครับ มีคิดแบบนี้เยอะมาก ถามเข้ามาทั้งหน้าไมค์หลังไมค์นะครับ เอาไดโอดมาทำกันย้อนได้ไหม แล้วก็เห็นโพสต์ถามกันในกลุ่มนะครับ เยอะแยะมากมายที่คิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังคิดแบบนี้อยู่ อย่าหาทำนะครับ ไม่งั้นอาจจะได้ปรึกษาช่างโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ มีพังแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ระวังกันด้วยนะ อย่าเอาไดโอดไปต่อคร่อมฝั่ง AC มันไม่ใช่ DC ที่จะกันย้อนออกได้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็สำหรับคำถามที่ว่าเอาไดโอดทำกันย้อนได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ ส่วนนี่ก็คือเหตุผลนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชม เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดยังไงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ